สำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ซอยหัวข่าใส่ต้มไก่เนาะพี่น้อง
มื้อนี้แม่น้องอาเต้เฮาสิมาโชว์ฝีมืออีกแล้ว
มาในสูตรเก่าพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิต้มไก่ กินข้าวแลง ข้าวเพลกะ เพิ่นก็มากินฮ่วม ข้าวแลงเพิ่นก็มาเฮ็ดให้กินอีกแล้ว
อยู่เฮือนบ่มีหยังกิน หาเหกินเฮือนอื่น
<laughs>
พอน้องหัวข่าหรือใส่ พอแหละ ใส่แล้วมันก็หนักมันกิน ใส่ข่าหอมๆ พี่น้องเอ้ย
แม่น้องอาเต้เฮ็ดกินแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย มุดจอมาเด้อผู้ใดอยาก
มุดจอมาซิมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น้องอาเต้เฮ็ดกินยามใดก็ถ้วยนี่จนเหลื่อม
เบิดตลอดบ่ บ่ได้เบิดย้อนหยังได้พี่น้องเอ้ย เบิดย้อนมันหน่อย คนบักหลายๆ นี่เด้อเนาะ สากกะเบือทุบเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ไก่ลาดพี่น้องเอ้ย ไก่สดๆ เลี้ยงเอง จับมาจากคอกเลย
ไก่บ้านเฮา
เฮ็ดอาหารแลง
โอ้ สิงไข่ก็หัวข่าก็มาแต่สวนตัวเองพี่น้องเอ้ย
ปลูกเอง
ของปลูกเอง ลงเนาะพี่น้อง มีหัวข่า แล้วก็หัวสิงไข่ แล้วก็มะขามนะพี่น้อง เอาลงเลย หม้อกำลัง
มีหยังนะ หัวกระเทียมบ่
หัวกระเทียมกับข้าว ใส่ให้มันนัว ให้มันหอม
ใส่ข้าวลงไปก่อนแล้วเนาะพี่น้อง ผู้ได้เม็ดข้าวกับหัวกระเทียมให้มันนัว <coughs> สูตรแม่น้องอาเต้เด้อนี่พี่น้องเอ้ย
อึดไว้รอให้หม้อเดือดเนาะพี่น้อง
คันต้มซาซุยก็บ่เคย
เอาตอนไก่ลง
บ่เคยใส่จักเทื่อหัวกระเทียม อันนี้สูตรแม่น้องเต้ เพิ่นมาเฮ็ดให้กินมื้อนี้ เพิ่นมาโชว์ฝีมือ
ไก่ลงแล้วพี่น้อง
หม้อเดือดเอาไก่ลงได้
ก็จะบ่อยากเห็นหุ่งปานใดจักหน่อย สูตรแม่น้องอาเต้ หอมเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำก็สิหลายๆ หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เผื่อสด
จักหน่อยน้ำแห้งอีกคือมื้อนั้นเนาะ
เออ จักหน่อยน้ำแห้งอีกมื้อนะ จนน้ำบ่พอกันกิน
กินมื้อนั้น โอ้ย น้ำเบิดก่อนตอนพี่น้องเอ้ย
อึดไว้
มา แต่รอเบิ่งมันสุกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น้องเต้กำลังสิตำแจ่วตับพี่น้อง
หัวหอมแดงลงไปนะพี่น้อง
ปลูกเองพี่น้อง
เกลือน้อยนึง
หัวผักบัวปลูกเองอีก มีแต่แนวปลูกเอง
ฝีมือแม่น้องเต้พี่น้อง
มีแต่เกลือกับแป้งนัว เฮ็ดเองบ่เป็นนะพี่น้อง หัวผักบัวก็ปลูกเอง หมากพริกก็ปลูกเอง
เออ หมากพริกซื้อได้
ซื้อบ่
เออ
ว่าสิปลูก
ผงชูรสลงนิดนึง ไม่นิดแล้วนะ
เล็กๆ น้อย
ๆ แล้วเกี่ยวข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าสิลองปลูก
ตำปกๆ ลงบัดนี้
ปลูกแตงโม ว่าปลูกข้าวโพดสาลี ลองเบิ่ง สิเป็นชาวสวนพี่น้องเอ้ย แล้วเกี่ยวข้าวนี่ สิปลูกอยู่นาแม่น้องเต้ว่ะ
มันมีสวนอ้อม
มันมีฮั้วอ้อมเรียบร้อย เพิ่นเฮ็ดฮั้วอ้อม มันก็สบายอีก เวลาอยากไปไสมันก็จะง่าย มาปลูกอยู่นาสาวซุยเอง โอ้ ได้งัวเบิดปีแหละ แล่นอยู่เบิดปี
ใส่ตับลงไปเนาะพี่น้อง บัดนี้ตำแจ่วตับ ตับไก่พี่น้องเอ้ย
ตับไก่ต้มสุกแล้ว คือสิละลายนะ
ไก่ดิบเด้อพี่น้องเอ้ย
แจ่วตับแซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ฝีมือแม่น้องเต้นี่
แล้วใส่น้ำปลาลงก่อนนะพี่น้อง ไม่ใส่น้ำปลา
เนี่ย เติมน้ำปลาลง
ใส่หลายจะน้อยเค็ม
น้ำต้มไก่เพิ่มลง
น้ำต้มไก่
เห่า
ลงก้อยแจ่วนะพี่น้องบัดนี้
น้ำต้มไก่
ให้แจ่วเป็นน้ำหน่อยนึง แล้วนะพี่น้องเนาะ
มาแล้วพี่น้อง
อายทวน กระล่นมึงดู เบาใจ ส่วนตอนไก่ขึ้นมามึงดูจักบาท ต้มใส่ยอดข่าอ่อนๆ นี่เนาะ แจ่วตับแม่น้องเต้ก็กำลังเทออก
ขวดเอาผักแหน่ได้พี่น้องเอ้ย มันติดโขกเสียดาย
จ้ำลูกคำขาวโลดคะแนนนี่ นี่แหละพี่น้อง ส้มหนาแจ่วตับแม่น้องอาเต้ มันมาทางต้มไก่อีก แม่น้องอาเต้เฮากำลังสิซิม
แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ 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 แซ่บ
ใส่ก็มี อ่อมปลาพี่น้อง อ่อมปลาดุก
ของยายเขียว
ของยายเขียวเสวยพี่น้อง เป็นตาแซ่บเพิ่นได้อ่อมปลาเพิ่นก็ดิ กำลังตักพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ หมุดจอมากินนำกันเด้อพี่น้อง กลิ่นหอมมาแล้ว
ຖືວ່າກິນແຕ່ຕົ້ມໄກ່ບ້ານເຮົາສຸດຍອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂຮຍດ້ວຍຫອມພີ່ນ້ອງ.
ສູດ
ແມ່ນ້ອງເຕ້
ເຄັດລັບ
ຕົ້ມໄກ່ສູດແມ່ນ້ອງເຕ້ພີ່ນ້ອງ. ອາຍທວນໆເນາະ.
ອາ ຈົນລົ້ນຖ້ວຍເຜືອກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫອມໂຮຍພີ່ນ້ອງ ແຈ່ວຕັບກໍຫອມໂຮຍ ເພີ່ມສີສັນນະ ເບິດຈານເລີຍພີ່ນ້ອງ ມານີ້
ເອົາໃຫ້ເບິດເລີຍ
ບໍ່ໃຫ້ເຫຼືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສຍດາຍ.
ໄດ້ໂທມາ ເປັນໃດພີ່ນ້ອງ ສີມືແມ່ນ້ອງເຕ້ເຮົາທັງນັ້ນ ເປັນຕາແຊບບໍ່? ເປັນຕາແຊບຈ້ະ. ປ້າ ມັນຄືເຫຼືອມແທ້ວະ ນ້ຳມັນບໍ່?
ເອົາ ໂອ້ຍ ເຮັດປຸງກິນ
ຕາແຊບ ຕາແຊບພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງລົງມືພີ່ນ້ອງ.
ຫາກໍລົງໄດ້ໜຶ່ງມື້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍ່ນ້ອງເຕ້
ຕົ້ມໄກ່.
ເຂົ້າມາເບິ່ງເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃດຢາກເຫັນພໍ່ນ້ອງເຕ້ນະ ສອງຄລິບພຸ້ນແຫຼະ.
ພໍ່ນ້ອງເຕ້ກັບແມ່ນ້ອງເຕ້ເລາະກິນໂດຍສະເພາະມື້ນີ້ ເຂົ້າຢູ່ເຮືອນເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາເລາະກິນເຮືອນໝູ່.
ເວົ້າໄປ
ພີ່ນ້ອງ ມາພີ່ນ້ອງ ກິນນີ້.
ຊ່ວງນີ້ຫາກະໄມ້ແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຢ້ານເຂົ້າຢູ່ເຮືອນເບິດ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ນັ່ງບໍ່ໄດ້ສຸພາບເດ້.
ຕາອີແມ່ວະ ກໍບັກຫຳ
ໂພດບັກຫຳບໍ່ຫຼິ້ນເນາະ.
ເພິ່ນຫົວນະ ເຈົ້າບໍ່ຢອກເພິ່ນກໍ
ມັນຢອກເອງມັນແລ້ວຢອກກູ.
ຫົວສະອິກສະອ້ອຍ.
ຄືນນີ້ 11 ໂມງ.
ເຈົ້າປະສົມ
ແມວໄດ໋ ແມວ ໂອ້
ຫົວຫຍາບໆມາເລີຍ ເຊັດ ເຊັດ ອີແມ່ ໂອເຄ ພີ່ແມ່ເອົາລົງຂາພີ່
ຫົວຂຽງມາອີກແລ້ວ.
ໂອ້ ໂອ້ ກ່ອນ
ມາ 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 ມາ
ສະບາຍດີ ມາສະບາຍດີໄວ້
ໄປສະບາຍດີລູກ ໄປສະບາຍດີເດີ
ສະບາຍດີ ມາເລີຍພີ່ນ້ອງ
ສະບາຍດີ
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 ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີ
ເອີ
ກາບລົງ
ເອີ ປ້ອນ
ຫຳກໍຊິກິນບໍ່ລູກ?
กินต้มไก่บ่
เฮ้ย
มันฮ้อนดอก
บ่ฮ้อน
โอ้ย เขาว่าเนาะ
ไปเด้อ ไปเบิ่งหนังก่อน
เออ เอา
ไปเบิ่งหนังนำเขา
ไปเด้อ
เอาในป้า
มันอยาก มันอยาก
เอาในจ้ำให้อีกก่อน เอาไปบัดนี้
ไปเด้อ
เบิ่งกินข้าว
เอาอีกก่อนคำหนึ่ง
เออ
มันอยาก
ทำสิไปแล้ว
อะ เอาไปบัดนี้
เห็นแต่หัว
หัวบ่หำอะ
ยามันเปื้อนนะ เอาลำเนี่ย
ไปลูกบัดนี้ ลุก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 
โอ้ย หัวจักคว่ำเลยนะ
ลุกลุก สบายดีก่อน จังไป
เอาบายบายก่อน บายบาย บายบายใส่อันแฟนคลับก่อนพี่ บายบายใส่พี่ บายบาย จุบละ จุบละใช่ไหม
เต็มกล่อง
ไป ไป โอ้ย ผมมาบายอีก โอ้
บายบายใส่หน้ากล้อง
เออ พ่อบัดนี้ไป
โอ้ย เออ กูมาจะว่าเลย
โอ้ย เออ ไป ไป ไป
โอ้ย ไป ไป ไปใส่หน้ากล้อง
โอ้ย กูอยากบอกกู
ไปลูก ไป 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 โอ้ย จะแม่น
หัวควันน้องเต้
เออ ยัง เบิ่งหามีแต่เขาน้ำตีน ใส่ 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 ใส่
น้ำบกแล้ว ใส่ ตื่นเด้อ
ใส่ ใส่ ไอ้นี่เด้ ไอ้นี่เด้ ปะ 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 ไอ้นี่ปะ ใส่
อีนี่ละ อีนี่ละ
ใส่ไอ้นี่น่ะ ฮะ อันนี้
มันฮ้อนไปจน
โอ้ย ลึกกับผมนุ่ม
ๆ ไปลวงว่ะ
ได้ค่ะเด้อลูก
ไปใส่ ไปเบิ่งไอ้นี่ปะ ใส่ไอ้นี่ปะ หาไอ้นี่ปะ
เสียเนาะ
ไอ้นี่อยู่ไส
แนวเจ้ากินอิ่ม
ตะลวง ตะลวง
เจ้าก็ต้องหมด
มันจะกินอะไรก็มันไม่เป็น
แล้วล่ะ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ เป็นยังไงเยอะ
เอาคนคนก่อนนะ เอาคนก่อนนะ ใส่อยู่ใส่แต่อาเต้อยู่ใส่
เอาน้ำมาลง
อ๋อ
ใส่ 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 ใส่
เคี้ยวๆ เสวยได้อ่อม ได้อ่อมแซ่บนะ
เออ เลยกินแยกกินแซ่บแล้วเลย
ปลอดภัยอยู่นะ คันเราเห็นนะ
ปลอดภัยนะ ปลอดสารเราไง
สะอาดพอบ่ แม่ตั้นนี่ค่ะ
เติมน้ำ
ป้องกัน
ป้องกันอะไรเลย
จะเพิ่งเห็นมันปลอดภัยด้วย
กินมันเป็นเรื่องความสะอาด
มันแค่ปลอดป่าน่ะ
แซ่บ
มันตอบเกลือ
โอ้ย บ่อีบ่ลูก
บักหำ
มันใหญ่เลยลูก
ดังกึบมัน
มายิงแม่อีกมายิงแม่อีก
เป็นยิงปะ
มาแม่ พวกตัวลงหัวเอ้ย เออป้า
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนลูก
เออ
กินข้าวก่อนตกนะตกนะ
ตกลูกตก
โอ้ย
ไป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 ยิงอี ไปยิงอีตั้มไป
ไปยิงไอ้อีผู้ไว้ลูกไว้
มานั่งนั่งไปไปนั่งมาปะปะมามา
ไปไป ไป
เด้
ตามระบบลบระวังเด้อ้
โอ ยพอยอมเลยลูกพอยอมแล้วเอาพี่มา
ไป
เอามามามา
ไป
อืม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 
ไปไปไปยิงอี ยิงอี
ไปยิงไอ้อีไว้ลูกไว้
แม่
ไปไป
เอาบ่แพ้แล้ว
เอามาแม่เปิดให้มั้ย
เออไปไปไป
นั่งนั่งนั่งปะปะพี่มานั่งปะปะพี่มามานั่งมา
เอาไหมเอาไหม ไปเอาไปเปิดกูจิเอามันไป
ไว้ตรงนี้ก็ได้นี่นั่งเบิ่งอยู่
เออเปิดอยู่นี่นั่งเบิ่งนี่ อ่ะเจนี่ นี่
โอ้
บอกเขาที่มันก่อน
สอนใจมาขอหนึ่งเบิดบ่
เอาของช่วยซอย
เนาะใจมัน
ซอยสวยๆนั่นเด้
นี่นี่
เออนางน้ำหนองมากูจะเอาโพยออกมา
ตัวได้จะเอาแม่
เออเอาออกเบิ่งเบิ่งน้ำนองนะ
ใส่แกแกนะ
กูจะไปเบิ่งหนัง
น้ำห้องหรือทำไม
น้ำหายเขาดี
กินน้ำพ้นหรือน้ำเท่า
เอาหัวเสือนั่นน่ะ
โอ้เท่า
นะ
โอ้เท่ากินน้ำพ้นหรือน้ำมันหัวเสือ
แต่บ่กินกับย่างกันนะมันเสียงกระลงท้องอยู่
เนาะเนี่ย
กินน้ำสะอาดเอา
หัวเสือคนน่ะ
ต้องไปต้องไป
เอามาเลย
มาเลื่อนเจ้าแล้ว
อืม
พระเจ้าหญิงกิน เจ้าหญิงกินบ่เบิดเขาเป็นในทงกินบ่ ไปบุกเอามา หากบุยไปกินเลย
บ่มีผู้ใหญ่มากมาหัวเสือ
ไปกินมันก็เลยไปกินอยู่ไห้กินกับพริก
เดี๋ยวพอเตะอิ่มกับมึงจะมาลีลาเฮ้ยมึงออกไปเถิดว่าใช่เนาะ
ตาคือรักไว้เด้อ เท่าเท่าผู้นี้ต่อ ใส่ปิ้งขักได้แต่ใจ
หมูปิ้งบ่หักได้มาพี่
โอ้ยใส่บตัดกระเมาผู้เดียวหมดแล้ว
เจออีโพได้ใส่ห้าบุหีมีแต่ปิ้งเลยนะ บุหีเลยออกมาแล้วโตปิ้งเลยฮะ
โอ้ย เท่ายอมเลยใส่ไก่ใส่ไก่แห้งอยู่
อืม
แต่มึงแห้งแห้งเต็กตอนนั้นนะ กลางคืนมันไหนจ้ากูจะไปกิน มือตื่นมาเลย
เฮาบ่ได้กินแหละดอก
คนกัน
มันก็อยู่ว่าตอนน่ะ
อยู่หั่นแหละ
อยากสู่คน
คนกันลาอยู่กันหมดใจอยู่กัน
เฮ้ย
เต็มยุ่ยๆเนาะใส่เป็นนั่นมืออื่นมา
อืม
ย่านได้กินอยู่พุ่นละคอพุ่นละคอ
กินมันเรือน่ะ เออ
เฮาบ่ได้กินเฮา
แต่หมูจักโลสามบ่
อืม
แต่หมู3 โลเขาจงไว้ในหนึ่งนะลุง เฮามักจงไว้ในหนึ่งนะ ตื่นเช้ามาเฮากินใบย่างกะทิละอันขาดโอ๊ย
เขาเรียกว่า
บ่แล้วบ่สองโต
กี่เรือนนะบ้านนี้
ขนาดใส่น้อยหนึ่งนะ
กี่เรือนจะมาอยู่ไซกี่เรือนนะ
โตหลายๆน่ะโอ้ยอยากจะลงพุงไปว่า
เฮากินเฮากินปลาหมึกจังใหม่วะ
แต่แล้วเขาปิ้งนะมันก็สุกกันตายเนาะ
ตายเลย
อืม
ตายกับเฮ้ย
มันกลายเป็นเอ็นบ่แหละ
เออมันหอมกระต่ายอยู่แล้ว
อาจจะแสบเลยนั่งอย่างเป็นกับ
บนหูนะบนหูเมืองนะ
แซ่บแต่ว่าจังเบิดนะ
ยกปิ่งออกมาบ่ได้บ่ยัง
ปีกนำจนบ่ทัน
นึกว่ามันตักไอ้ส่วนเบิดละ
มาตั้งไง ผ่านไปหลายนาทีเนาะตักสองเถื่อสามเถื่อมันแซ่บแห้ง
ไก่ตัวน้อย
<laughs>
เปิดเด้อลูกเปิด
ตักสองเถื่อแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเฮิงแห่งเฮิงเนาะเบิ่งลายแห่งลาย
แซ่บ ที่เบิ่งแซ่บเบิ่ง
ซีมือแม่น้องเต้เนาะ ขอลาพี่ลาน้องอยู่เลยเนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องลืมกดติดตามช่องยายเงิงเนาะสบาย
น่าสบายดี
กินหน่อยก็เบิดกินหลายก็เบิด
ดีพี่น้อง